ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปล่อยแถวปิดล้อมตรวจค้นนักค้ายาเสพติดและการเอ็กซเรย์ประชากรในพื้นที่ไข่แดงตามโครงการแก้ไขปัญหาพื้นที่มุ่งแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครอบคลุมทุกมิติมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สถานีตำรวจภูธรตันหยงอำเภอกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพิธีปล่อยแถวปิดล้อมตรวจค้นนักค้ายาเสพติดและการเอ็กซเรย์ประชากรในพื้นที่ไข่แดงตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสตามโครงการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนมีความสุขโดยมีนายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปลัดจังหวัดนราธิวาสรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสผู้แทนหน่วยกำลังในพื้นที่ฝ่ายปกครองและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องกว่า สามร้อย นายเข้าร่วมในพิธี
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะได้เน้นย้ำและมีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายบูรณาการร่วมกันปฏิบัติการตามพื้นที่เป้าหมายในการตรวจค้นนักค้ายาเสพติดและการเอ็กซเรย์ประชากรในพื้นที่ไข่แดงเพื่อที่จะให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ค่ะเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ตันหยง โคเคีย และยี่งอค่ะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขานรับนโยบายของรัฐบาล ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เพื่อที่จะให้ประชาชนมีความสุข ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายสำคัญและเป็นวาระเร่งด่วนค่ะ
โดยได้กำหนดให้จังหวัดนราธิวาสเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดเป้าหมายโดยใช้ท่าวังผาโมเดลและทวัฒบุรีมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีประสิทธิภาพครับและยังเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในทุกมิติโดยการบูรณาการการทำงานปฏิบัติการเร่งรัดและกำกับดูแลการป้องกันปราบปรามและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอย่างจริงจังและเห็นผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนมีความสุขนั่นเองครับ